แล้วแต่
Dew ข้างในข้างในครับ
โอ้ยแล้ว อุ้ย
นับนะครับ1 2 3โอเคคราวนี้ขอเย้นะเอาที่มือที่ถือลูกอมอ่ะชู โอเค ครับ หนึ่ง ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับเรียบร้อยละ
ไหนอะอยู่ไหนแล้วลูกอมอะ
ได้
ใช่มาตั้งหลายรอบยังไม่ได้ถ่าย
Dew